เห็นไหมคะ ฝนตะกี้ มาไม่ถึงสิบนาที รู้ไหมคะว่ามาทำอะไรคะฝน เห็นไหมคะ มาทำลายดอกไม้ค่ะ เห็นไหมคะ กระถางดอกไม้หล่นแล้วค่ะ โอ้ เห็นไหมคะ นี่ กระถางดอกไม้ หล่นค่ะ เห็นไหมคะ สุดท้ายดอกไม้ก็มานอนอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ น่าสงสารน้องมากเลย เห็นไหมคะ ตกมาทำไม ตกมีลมมีฝนอย่างเงี้ย มาทำร้ายดอกไม้ฉัน เนี่ยเห็นไหมคะตะกี้มา ทำท่าตกหนัก ตอนนี้ฟ้าร้อง เห็นไหมคะ ดูน้องเป็ดนะคะ น้องเป็ดยังกลัว กลัว ฝนนะคะ เห็นไหมคะ น้องเป็ดเยอะเลยค่ะ นะคะ นี่ ดูท้องฟ้า ยังจะมาอีกนะคะ ดูมืดฝนมาอีกแล้ว ฝนตกไม่เท่าไหร่นะคะ อย่าเอาลมมา บอกไม่ถูก สงสารดอกไม้ ดอกไม้หล่น ต้องมานั่งทำความสะอาดอีก อืม เนี่ย ตะกี้น้องเป็ด ตกใจเสียงฟ้าร้องลมนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ตกหนักอีกแล้วนะคะ ตกได้นะคะ แต่อย่าลมแรง เพราะว่าดอกไม้ ดอกไม้กำลังนั่นเลยค่ะ อือฮึ เห็นไหมคะ นี่ ตกหนักแล้วนะคะ ดอกไม้ไม่ได้เก็บนะคะวันนี้ เก็บพรุ่งนี้ค่ะ อือฮึ นี่ นี่คือสายฝน อืม เนี่ย นี่คือบรรยากาศ ตอนสี่โมงเย็น ฝนตกนะคะ ไม่ได้ห่วงอะไรนะคะ ที่ตื่นมานี่คือห่วง ดอกไม้ เนี่ย เห็นไหมคะ เริ่มจะตกหนักมาแล้ว เห็นไหมคะทุกคน เนี่ย ตกไม่ว่านะคะ โอ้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 มาแล้ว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  ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว กลับบ้านแล้วโอ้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  อืม นี่เห็นไหมคะ บรรยากาศ ร่มเย็นสบายนะคะ จะบอกไว้ก่อนเนี่ยมีมีมีลมอย่างนี้ก็ไม่ไหวไม่ชอบนะคะ ดูน้องดอกไม้สิคะ นอนอยู่ใต้พื้นเลย โอ้โห ปิดเลยค่ะ เห็นน้องดอกไม้แล้วไม่ค่อยสบายใจ เห็นไหมคะ ดอกไม้เพิ่งจะปลูกด้วย ก็มาในบ้านแล้วนะคะ ตกอย่างเดียวก็พอนะคะ ไม่ต้องเอาฝนมา เอาไม่ต้องมา <laughs> ไม่ต้องลมมา ตกเฉพาะฝนเนี่ย จะดีใจมากๆเลยค่ะ นี่มาทั้งลมทั้งฝนเนี่ย ไม่ไหวนะคะ ไม่ไหวนะคะ มาทำลายดอกไม้ไม่ไม่ไหวเลยค่ะ ไม่ไหวค่ะ